พี่เอกใส่อะไรบ้างคะเนี่ย
นะ
ตอบโจทย์หนูเลยค่ะ หนูชอบแบบประมาณนี้อะไรเงี้ยเพราะว่า
โอ้ ไม่อ๋อไม่เคยมาเลย แกงนี้เล็กสุดห้าสิบหกวา แกงนี้เล็กสุดห้าสิบหกวา มันอยู่ที่ที่ดินแต่บ้านเท่ากันหมด อ่ะเชียร์มาได้เลย ดูที่ดินก่อนเนาะหลังนี้ห้าสิบหกหลังนี้หกสิบ
อืม
เท่าไหร่ หกสิบสองหรือเปล่าหรือหกสิบห้า
หกสิบ
หลังถัดไปมันเจ็ดสิบเอ็ดวา
หกสิบหกมั้งนะพี่เอก เหมือนจะหกสิบหกหรือหก
หกสิบหกนะหลังนี้นะ
กว่าๆนี่แหละ เดี๋ยวเปิดดูให้แป๊บ
ครับ มันก็จะมีที่ด้านหลังออกมานี่แต่ว่าหลังอื่นมันก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้นครับ หลังอื่นมันจะว่างด้านหลังนี่แหละ การที่อะไรครับ มีบ้านเหรอ ตัวนี้ก็ออกง่ายนะรู้เคยมาอยู่ใช่ไหมแถวนี้
ผมไม่เคยมาเลยครับ
ไม่อ๋อไม่เคยมาเลย
น่าจะ
ครับ ด้านข้างก็กันไว้สองเมตรหมดผูกหญ้าไว้เรียบร้อยนะครับไปเข้าดูในบ้านดีกว่า คุณปอยหาที่ขนาดประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ ใช้ประมาณนี้ไม่ไม่ต้องแบบไม่ใหญ่มากค่ะพี่เพราะว่าอยู่เป็นครอบครัวแล้วก็
แค่นี้พอดีไหม
พอดี
พอดีเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ออกแบบไว้วางโต๊ะกินข้าวแล้วก็ห้องครัวครับก็ใหญ่อยู่นะ แต่คืนนี้มันมีห้องข้างล่างไงห้องสำหรับคนคนผู้สูงอายุ ไม่ต้องขึ้นชั้นบน ห้องใหญ่ไหม ห้องใหญ่ไหม
กี่ห้องกี่ห้องนอนนะคะพี่
สี่ห้องนอน ใช้ข้างล่างห้องนอน พาพี่พาขึ้นไปดูข้างบนข้างบนห้องใหญ่มากเลยนะ ข้างบนมีสามห้องนอน ก็อันนี้เป็นห้องนอนมีระเบียงนะ ก็ใหญ่อยู่ ก็ใหญ่มาก
ค่ะใช่
ครับ แล้วก็มีห้องนอน ด้านหน้าห้องนี้ออกแบบไว้ ใส่ กระจกโล่งๆแสงเข้าเยอะๆนะครับ ก็ใหญ่เหมือนกัน
พอๆกันเลยนะคะ
ใช่ห้องห้องห้องพอๆกันแล้วก็ใช้ห้องน้ำนี่ครับ อันนี้เป็น master เชิญเชิญครับ ใหญ่มาก ห้องน้ำก็ใหญ่นะ ตรงนี้จริงๆเนี่ย
ตอบ
ถ้าเป็น
ตอบโจทย์เลยพี่
อะไรนะ
ตอบโจทย์หนูเลยค่ะ หนูชอบแบบประมาณนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าที่กรุงเทพหนูก็พาเพื่อนไปดูบ้านเหมือนกัน
โอ้ ครับขอบคุณครับที่ชอบ
เออแค่พี่เอกใส่อะไรบ้างคะเนี่ย
ก็ชอบไหมล่ะครับ
ชอบอันนี้ถูกใจจริงๆแบบก็ดูติดตามแบบมาพอสมควรแบบว่าแต่ว่า
ดูในเพจเหรอ
อ๋อ FC FC
เอฟ ซี เอฟ ซี
อ๋อก็ต้อง chandelier ก่อนเลยยังไม่มีใช่ไหม
ยังยังอันนี้ยังหลังนี้ยังยังไม่ได้ติด
chandelier ก่อนเลยชอบหลังนี้เหรอ
ชอบชอบที่เป็นแปลนที่ที่เป็นแบบบ้านตรงที่ดูอะ
แปลงนี้ชอบไหม
ก็ก็ชอบแต่หนูว่ามองว่ามันไทยมันใหญ่มันใหญ่ไปในในความในความที่หนูอะ
มัน
plan ไว้อะมันใหญ่ คือหนูดูหนูเคยดูราคาไว้อะมันที่มันแบบว่าเล็กกว่านี้แล้วมันก็ถูกลงกว่านี้ก็มีเลยใช่ไหมคะ
มีอีกอีกที่หนึ่ง ก็เดี๋ยวพาไปดูด้วยก็ได้ไปเดี๋ยวขับตามเดี๋ยวพี่ใกล้ๆเนี่ย
เอาได้ ค่ะ
หลังนี้สามเจ็ดเก้า แต่งบ้านไหมให้ดูครับ
ก็ให้เลย
อันนี้
หนูชอบอยู่แล้ว หนูติดตามแบบเขาชอบบ้านแบบนี้หลังนี้สไตล์แบบนี้
ขอบคุณมาก อันนี้ก็ให้นะ
มันก็ให้นะ
เนี่ยผ้าปูที่นอนมีมาแล้วแต่ยังไม่ได้ปู ไม่น่าปูไว้อยู่ ชอบผ้าปูที่นอนไหม พี่เอกแรงเหมือนพี่เอกจะชอบผ้าปูที่นอนนะ
หนูชอบบ้านค่ะหนูไม่ได้ชอบบ้านที่นอนป้าปูที่นอนเนี่ยหนูไปซื้อ
โย่เข้ามาชมกันก่อนพี่ บ้านหรูหราแบบสไตล์ luxury งานก่อสร้างเกรดพรีเมียมเลยนะนี่ เข้ามาดูนะดีแค่ไหนก็ต้องเข้ามาชมก่อน ชอบถูกใจค่อยเข้ามาจองก่อนหรูแค่ไหนรู้แล้วค่อยมาบอก สามจุดเจ็ดเก้า ล้านโดนใจแล้วค่อยบอกและนี่คือเอกอารี อยากจะบอก FC ว่าโครงการนี้ดี ลูกค้าทุกท่านการันตี บ้านหรูหราสไตล์ luxury เริ่ม สี่สาม ตารางวาไปเลยพี่ถนนกว้าง แปด เมตรสะดวกสบายเลยนี่ และนี่คือเอกอารีแกหน้าบ้านเขาก็ทำดีจัดรถรถสองคันมีรั้วเหล็กดัดหรูหราจริงนะสวยจัด และตัวบ้านก็ออกแบบมาดีจัดห้องนอนก็กว้างฝ้าก็สูงจัดรับรองว่าไม่อึดอัด ประตูใช้ ยู พี วี ซี กันซึมและเสียงได้อย่างดีอ่ากระเบื้องใช้ยาง เอส พี ซี ไปดูดน้ำและกันปลวกอย่างดี